สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องและ FC ทุกท่านเด้อจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแจ่วบองจ้าพี่น้อง แจ่วบองสูตรบ้านๆ แต่รับรองว่าอร่อยแน่นอนจ้าพี่น้อง เสียงรถก็อาจจะสิดังเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า มา มาจ้า มาเบิ่งวิธีการทำกันเลยจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ยั่วๆ เลยจ้า ไปรับชมวิธีการเฮ็ดการทำกันเลยจ้า พริกระเบิด พริกระเบิด น่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ เด้อจ้า ขนาดไฟอ่อนปานนี้ก็ยังระเบิดอยู่ พริกก็ได้ ได้ที่แล้วจ้า คั่วส่ำนี้ก็พอแล้วจ้ะ ตำให้มันละเอียดเลยจ้ะพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ก็ตำให้มันละเอียดจ้ะ ทีนี้ก็ตำละเอียดได้ที่แล้วจ้า ทีนี้เราก็สิเทพริกแล้วก็ไอ้หัวหอม มะเขือเคือเนาะ ใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปในครกเลยจ้า ตำต่อจ้ะพี่น้อง ตำให้มันละเอียดเลยจ้ะ ตำไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง ตำจนมันแหลกละเอียดพู้นละจ้ะ ตอนนี้ก็ละเอียดได้ที่แล้วจ้า ตอนนี้ก็ละเอียดได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาย่างปลาแห้งกันต่อเด้อจ้ะ แห้งโดยใช้กระทะเทฟลอนเด้อจ้ะมื้อนี้ บ่ได้ใช้เตาถ่านจ้ะพี่น้อง พอดีว่าเตาถ่านกะถ่านหมด ก็เลยใช้กระทะเทฟลอนแทนเนาะ ตอนนี้ปลาแห้งของเฮาก็ได้ที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สิมาย่างปลาแดกต่อจ้า อันนี้คือปลาแดกโตปลาแดกตอนของเฮาเด้อจ้า เฮาก็ย่างใส่กระทะเทฟลอนอันเก่าที่เฮาย่างปลาแห้งย่างบักพริกนี่แหละจ้ะพี่น้อง ย่างให้มันสุกๆ ให้มันหอมๆ จักหน่อยจ้ะพี่น้อง ปลาแดกตอนใหญ่ สำหรับเฮ็ดแจ่วบองโดยเฉพาะเลยจ้ะพี่น้อง ปลานิลเลยนะ ย่างให้มันเหลืองๆ แหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง เริ่มสิเหลืองแล้ว เริ่มสิเหลืองใกล้สิได้ที่แล้ว เหลืองได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง ทีนี้เฮาก็สินำไปสับเนาะจ้ะพี่น้อง ปลาแดกของเฮาก็ได้ ปลาแห้งที่เฮาย่างไว้ เฮาก็สิมาตำใส่ลงไปในโคกบักพริกที่เฮาตำไว้ก่อนหน้านี้จ้ะพี่น้อง ตำให้มันละเอียดเลยจ้า ตำให้มันละเอียดเลยจ้ะปลาแห้ง ปลาแห้งของเฮาก็ตำได้ที่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ตำละเอียดได้ที่แล้ว บัดนี้ก็นำส่วนผสมทุกอย่างลงไปเลยจ้า อันนี้ก็คือปลาแดกที่เฮาสับไว้เนาะ ปลาแดกโตที่เฮาสับไว้จ้ะ อันนี้ก็คือพวกพริก พวกข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะเขือเคือ แล้วก็หัวหอมที่เฮาคั่วและตำไว้นะจ๊ะพี่น้อง ใส่รวมกันลงไปเลยจ้า แล้วบัดทีนี้ก็ตำจ้ะพี่น้อง ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันคือเก่าจ้ะ ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาปรุงรสกันต่อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ตำเครื่องผสมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงรสกันเนาะจ้ะ เฮาก็ใส่ผงนัวของเฮาลงไปเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่ผงนัวลงไปแล้วเดี๋ยวเฮาสิได้มาซิมรสกันจ้ะพี่น้อง แล้วเฮาก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันคือเก่าจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เฮาก็มาซิมรสแล้วก็พอดีเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ ทีนี้เฮาก็สิตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยจ้ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งตอนจัดใส่ผักนำไปเสิร์ฟกันจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟเลยจ้า กินกับผักจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้า หรือว่าเฮาเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิเก็บใส่กระปุกไว้ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เก็บใส่กระปุกไว้กินจ้ะ กินในเวลาเฮาบ่มีเวลานะจ้ะพี่น้อง ก็ใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะ เฮาก็สามารถตักออกมากินยามใดก็ได้เนาะจ้ะ สามารถเก็บไว้ได้นานอยู่จ้ะพี่น้อง ใส่กระปุกเก็บไว้เลยจ้ะ ไว้ได้เป็นเดือนเลยจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดแล้วเฮาสิกินเลยเนาะจ้ะ เฮาสิแบ่งเก็บใส่กระปุกไว้กินมื้อใหม่อีกนำเนาะจ้ะพี่น้อง มันหลายอยู่ กินบ่หมดดอกนี่ก็ได้ อันนี้คือเก็บใส่กระปุกไว้กินมื้อใหม่จ้ะพี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง แจ่วบองของเฮากะพร้อมรับประทานกับผักสดผักลวกได้เลยจ้า ประดับตกแต่งด้วยดอกอัญชันจ้ะพี่น้อง และกับผักเครื่องเคียงจ้ะ พร้อมทานจ้ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ หรือว่าสิเป็นข้าวจ้าวฮ้อนๆ กะแซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง เมนูเที่ยงนี้ก็ได้ แม่นไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่ง และก็กดไลค์ กดแชร์นำเด้อจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า